เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาจารย์มนตรีสุขรอบ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยแซทเซลส์แอนด์เซอร์วิสจำกัด ได้รับเกียรติจากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ให้มาเป็นวิทยากรพิเศษในการจัดอบรมหลักสูตรการติดตั้งจานดาวเทียมให้กับบุคลากรและนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี กิจกรรมการอบรมครั้งนี้ อาจารย์มนตรีสุขรอบได้ถ่ายทอดวิชาความรู้และเทคนิคต่างๆในการติดตั้งจานดาวเทียม รวมถึงการปรับจูนสัญญาณเพื่อให้ได้สัญญาณอย่างถูกวิธีอีกด้วยครับ บรรยากาศการอบรมในครั้งนี้ บุคลากรและนักศึกษาต่างให้ความสนใจในการปฏิบัติและทดสอบการปรับหุ่นจานเพื่อค้นหาสัญญาณดาวเทียมกันอย่างตั้งใจอย่างมาก เราไปชมภาพบรรยากาศในงานครั้งนี้กันเลยครับ
I talk about it when I'm drinking, baby. I'm known to go a little too fast. Don't mind all my friends, I know they're all crazy, but they're the only friends that I have. I know I don't know you, but I'd like to skip the small talk and romance. That's all I have to say, so baby, can we dance?